สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สอนพื้นฐานการขึ้นเนินเล็กน้อย นะครับ มาติดตามกันนะครับผม ถ้าผมให้ผู้เรียนวิ่งขึ้นมานี่มันง่ายนะครับวิ่งปื๊ดขึ้นมามันง่ายนะครับ เราต้องมีการขึ้นและหยุดแล้วก็ขยับขึ้นมาให้ได้นะครับนี่คือพื้นฐานนะครับ ถ้าไม่ดับนั่นถือว่าคุณเข้าใจนะครับ เข้าไปเรื่อยๆครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ไม่เกินกลวยนั่นแหละ เอาละโอเคเข้าเกียร์ว่าง โดยความเข้าใจของเราวิธีมันประมาณไหนครับ วิธีมันประมาณไหน อธิบายตามที่เราเข้าใจนะ
ก็คือเพราะว่าล่ะต้องเหยียบ ปล่อยคลัตช์
ยกคาร์ด ยกคาร์ดให้รถมันรู้สึกว่ามันจะไป
ยกคลัตช์ขึ้น ไปปล่อยเบรก
ต้องไม่มากเกินไปนะถ้ามากเกินมันจะดับสังเกตได้ว่ามันจะดับไหม นั่นแหละเพราะมันตรุดนะตอนนั้นคนขับจะรู้นะครับคนที่ไม่ได้เรียนก็ไม่รู้เรื่องนะครับแต่ถ้าคนเรียนจะรู้ว่ามาพอมันตรุดเนี่ยเท้าเราไม่ใช่ว่ายกคาร์ดเพิ่มนะต้องเหยียบลงไปหน่อยนึง เหยียบลงไปหน่อยนึงแล้วก็ปล่อยเบรกออก โอเคปล่อยให้มันเข้าเกียร์ว่างเข้าเกียร์ถอยไหลลงไปข้างล่างครับ ฝึกเรื่อยๆจนกว่าจะทำจนชินนะครับเพราะว่าพอเวลาไปขับจริงมันจะได้ทำได้แล้วไม่ต้องไปกดดันเวลาไปขับบนถนนนะครับ อันนี้คือขั้น ฝึกไว้เลยนะครับขั้นเริ่มต้นเลยนะครับ ไม่ว่ามันจะสูงจะชันมากน้อยแค่ไหนถ้ามีพื้นฐานดีนะครับรู้เรื่องมันก็คือขึ้นมาได้นะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับถ้าเราหยุดรถไปแล้วนะครับถ้าเรา ปล่อยเบรกออกรถจะไหลทันทีนะครับเอาปล่อยเบรกครับ เห็นไหมรถจะไหลนะครับถึงแม้ว่าเข้าเกียร์เดินหน้านะครับแต่รถมันไหลลงไปข้างล่างหยุดรถครับ เดินหน้าครับ หยุดรถครับ ถ้าลำพังจะให้วิ่งขึ้นมานี่รอบเดียวมันง่ายมากใช่ไหม พุ่งขึ้นมาเลยจวกจ้าขึ้นมาได้แต่ต้องไม่เกินตรงนี้ออกไปถอยหลังลงไปให้มันไหลลงไปครับ โดยเกียร์หนึ่งนี่แหละแต่ว่าใช้วิธีการเหยียบเบรกปล่อยเบรกเอา ไปเรื่อยๆครับ ลงไปอีก ไปอีกครับ โอเค รอบนี้ผมจะให้วิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปหยุดรถตรงที่ไม่เกินกลวยนะ รอบเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปเลี้ยงอะไรทั้งนั้นก็ยกคลัตช์เร่งกันเร่งได้เลย แล้วเอา step ที่เราออกตัวมาใช้งาน ถ้าอย่างนี้นะครับให้วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันง่ายเลยนะครับ แล้วก็ไม่ดับนะครับ แต่เราจะต้องให้ผู้เรียนฝึกเพราะว่าเขาเป็นมือใหม่ไหลลงมาครับไหลลงมา ไหลลงมาเรื่อยๆ โอเคทีนี้ทั้งขึ้นเนินด้วยทั้งเลี้ยวซ้ายด้วยนะ นู่นเลยเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปวนมารอบหนึ่งได้ อันนี้คือไปเลยนะไม่ต้องแบบเป็น step คือเรารู้อยู่แล้วตอนนี้ อ้าวไปได้เลยครับ ดี มาเลยมาเลย ชะลอชะลอชะลอไม่ใช่มาจวดอย่างเดียวมันต้องมีโหมดความปลอดภัยด้วยเนี่ยไม่ใช่รีบเกินไปโอเคไปต่อครับได้แล้วแต่ว่ามันรีบเกินไป คืนพวงมาลัยด้วย เปิดไฟด้วยนะ อาจจะใช้เสียงดังนะครับเพราะว่าไม่ได้ควบคุมอยู่ในนั่งในรถนะครับเพราะว่าเขามาถึงขั้นที่ว่าปล่อยแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครูต้ามมสสอนขับรถยนต์นะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งรอนักเรียนนะครับนักเรียนกำลังไปยูเทิร์นรถมาอยู่ที่ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ใครที่สนใจเรียนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ 0883350072 นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามในฉากถัดไปเรื่อยๆนะครับว่าจะสอนอะไรบ้างนะครับ นักเรียนกำลังมานะครับ แดดแรงมากเลยนะครับวันนี้